ประชุมครั้งที่เท่าไหร่ของปีห้าหกนะครับ ขอขออนุญาตตามนี้ด้วยนะครับเพื่อให้ ปฏิบัติตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานศิลปะสรุปโครงการเชิงพื้นที่และเชิงประเด็นที่เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้า
สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ มีโครงการเชิง ดังนี้นะคะ คือพื้นประเด็นจำนวน สิบแปด แห่ง ยี่สิบเอ็ด โครงการเป็นเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่ร้อย บาท ค่ะ แต่มีโครงการที่นำที่ก็คือโครงการเชิงพื้นที่จำนวน สิบเอ็ด แห่ง สิบเอ็ด โครงการเป็นเงิน ส่วนโครงการ
อาจารย์หลายท่านนะอาจารย์วัฒนา ท่านคำจันทร์ประชุมกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยด้วยความเสียสละ
ท่านประธานคะในฐานะที่ท่านประธานอนุกรรมการนะคะ ก็ขอเรียนเข้าเกณฑ์เท่าไหร่นะคะ ก็เลยเหลือเงินอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งเงินถัดไปมันได้ไปจริงๆให้ท่านช่วยธวัชช่วยกรุณาเพิ่มเสริมนิดนะ
เชิญอาจารย์ ช่วย
การก่อสร้าง นะครับ โครงการทั้งหมดที่มี